อะไรวะเอ้าแล้วมันไม่มีการพูดอะไรวะ
แล้วทำไมมัน
แม่ง
ทำไมมันได้แค่นี้วะ
แม่งเอ้ยโอ้โหพี่เริ่มมาพี่ก็ไม่มีการลงแล้ว
ยังไง พี่ก็ไม่มีว่ะ
ไม่ว่ะ
แล้วทำไมพี่มีเจ็ดใบอ่ะอ๋อ
ไม่
<laughs> พี่ไม่มีเลยเหรอ <laughs> สีเหลือต่อเนื่องอ่ะ
เออ
เอ้ยแบจะแล้ว
ไม่ต้องไม่ มาก็ไม่ต้องเล่น
หน่อยแน่ ลมพี่เหรอ
คนพูดมากไม่มีสิทธิ์เล่นว่ะ ไอ้วันนี้ แม่งพี่สิงห์บอกว่าบอกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้หรอวะพี่สิงห์ไว้กับห้า
พี่สิงห์
พี่สิงห์ เออพี่สิงห์ทำดิ่
ไม่ ไม
ยา
ไม่ไม่ กูได้เลยสักที
โอ้พี่สิงห์ไม่มีแล้วพี่สิงห์ไม่มี
มีก็ไม่บอกเฮ้
นี่
เฮ้ เล่นเนี่ยค่ะ ไม่เงย
เอ่อฉกการใครดีวะหนึ่ง อ่าเป็น
หน่อยแน่
โอ้โห อะไรวะ
หน่อยแน่ อ๋อโดนโชคอ่ะ
ฉก
โชคใครดีวะ เล่นเองแม่งเลย <laughs> มาดิ เอ้า
เพราะว่า
อะไรวะ
เพราะว่าตอนแรกเขาก็ชนะเลยอะพี่เดียวเหรอ
งงงๆอ่ะ สวย
เซ็นให้แบบ
สวยมาก
แบบครับ
เอ้ย แม่งเอ้ย
เล่นฟ้าไป
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดิไม่โอ้โห
พี่สิงห์ไว้กลับมาพี่สิงห์ไว้กลับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปได้กันสองคนไป
เรื่อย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 พี่สิงห์เรื่อย
เรียบร้อยไม่เรียนละ
เอาพี่สิงห์ไม่มีหูแล้วนะ
เขาไม่มีใบลงเปล่า อ๋อ
อ้าว มันจะจบที่ใคร
<laughs> จบที่ใครเหรอ เฮ้ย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 โดนพี่เมธนะเฮ้ยไอยพี่สิงห์นะเฮ้ย พี่เมธอีกแล้ว
แล้วพี่สิงห์เขามีล่ะ
ชิ แล้วลงที่ใครหนอ
นี่
ลงที่ใครหนอ
กูอีกแล้ว
นี่ไงกรรมตามทัน
อีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวนะฟิวอีกอีกครึ่งเดียวอีกครึ่งเดียวนะ
เฟรมสีอะไรเหรอเฟรม
ไม่เอาสีนี้สีนี้ยังไม่ถูกยังไม่ถูก
เดี๋ยวเลขแม่งเฮ้ย
สีไปแล้วเป็นสิ่งที่
โอ้พี่สิงไอพี่สิง โอ้พี่สิ
เอาสี